ใกล้เคียงกันมาก
ไม่เป็นไรหรอก
ทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เสื้อผ้าเขาด้านหน้าน้องเขาด้าน
ทำไมดูใหญ่เลย
ถ้าเหมือนนั่งหลังๆอะไม่เห็นบุหรี่หรอก จอดได้
สนุกมากเที่ยวญี่ปุ่นสนุกมาก
สนุก
มากเลยใช่ป่ะ
แต่น่าจะไปหน้าหนาวอ่ะ เออใช่
เดี๋ยวไปใหม่ไงเดี๋ยวปีใหม่เราไปใหม่
ปีหน้าร้อนเฉยเลย ร้อนเฉยเลย
ไม่ถ้าหนาวก็หนาวจะจะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ติดกันนี่เกินไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โหดังจ้ะ
นุ้ย เสียงหนูแหบมาก อันนี้มีแค่เสียงแหบไหมคะ
ไม่แหบเท่าไหร่
โอ้ยเล็กลืมเล็กเล็กเล็กลืมเอาอะไรนะ เดนเส้นมากินอ่ะ
อะไรเด่นเส้น
แก้ยายาลดบวมอ่ะ
อ๋อ
อะไรแม่
อะไรเจ็บคอ เสียงแหบ อ๋อ
ที่ร้านขายยามีขายปะ
มีค่ะ
น่าน่าน่าจะมีต้องไปดูร้านขายยา
พวกหนูนี่แหละเป็นคนขาย
มันชื่ออะไรนะ
เบนเส้น
เบนเซน
เดนเส้นค่ะ
เบนเส้น
เดนเดนเซน
ยาลดบวมอ่ะแม่สีแม่ แม่ไปซื้อเดนเส้นให้เนหน่อยสิกะยาเส้นยาแก้เสียงแหบอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยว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 
ไม่ไม่รู้ได้กินแต่อันนั้นอ่ะ
ไม่เคยกินใช่ไหม
อันนี้มันเป็นยาอมเฉยๆไม่ใช่หรอ
ยาอมเฉยๆเดน
เดนเดนเซน
เดนเส้นเหรอ
เส้น อันนี้อันนี้ว่ากินได้เนาะแต่มันไม่ได้
อันนี้เป็นยาเหมือนกันที่พี่อ้อยถือ
หรอ
ใช่ใช่
คะ
เอาเอาไปอมไป อันนี้
เขาเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาให้ อมรวมกันเลยเหรอ
กินอะไร
เอาทีละอย่าง
กินไปเลย
อย่างตอนเก็บไม่สบายเก๋ไอแม่กินทุกสามสี่ชนิดอยู่ในคอ
เอาเหรอ
โอ้โหแล้วจะใส่เสื้อไว้ระวังมันละลาย
หนูนึกว่าจะขอเม็ดหนึ่ง โอ้ขมขม
ขมเป็นยา
ไม่ใช่อันนั้นน่ะอันขี้แมวอ่ะ
เขาเรียกขมเป็นยาจะกินให้ของหวานได้ยังไง
ไอ้ยา ยาสมุนไพรใช่ไหม
ยาโบราณยาอมโบราณ
อันขี้แมวเขาบอกอันขี้แมว
พ่อ เอาลมทำไม
ไม่ใช่
แดดมันกันไม่
ไม่ไม่พอเดี๋ยวเข้าข้างในไม่มีแดด
พ่อไม่กันอุ้ย
แล้ว เดินด้านนี้เลยค่ะ
พ่อนี่กันล่ม
พ่อ
กันฝน
มันมีทางเดินไปถึงห้องไม่ใช่เหรอ
กันล่มอะไร
โอเค
เดคุยกับช่างแต่งหน้าทำผมยังช่างมากี่โมง
จ๋า ยังเลย
คุยกับโซ่ยัง
เออรู้แล้วว่ารู้ว่าเป็นพี่บอมอะค่ะ แต่นี่ไม่รู้ว่าโซ่นัดกี่โมงนัดไม่นัดปกติบ่ายโมงไม่ใช่เหรอทุกครั้ง ใช่ไหมเนาะ
น้องบอกว่าน่าจะบ่ายโมง
น่าจะบ่ายโมง
มันไม่ใช่ขี้แมว มันเหมือน
ยาอมใช่ไหมเป็นตะขาบ
ไม่ ไปทางนู้นเลยก็ได้เขาบอกว่าเดินไม่ได้
ปีนี้แต่งไม่สวยเลย
ไป